กำลังลงทะเบียนนะคะ อืม
มาทำความดีครับวันนี้มาทำความดี
ค่ะมาทำคนดี มาด้วยใจค่ะ
ครับมาด้วยใจครับ
อ่า จะถ่ายบรรยากาศนะคะ กำลัง ทยอยกันมาบริจาคนะคะ ตอนนี้ค่ะ อยากให้มาเยอะๆนะคะ
โอ้สุดยอดครับมาคนสุดยอดเลย
ค่ะ
ผมผมมาแค่ครั้งสามสิบห้าเอง
อ๋อ ค่ะ
ได้ได้สักร้อยแปดครั้งก็ภูมิใจในตัวเองแล้วครับ
เบื้องต้นห้าสิบก่อนค่ะ ห้าสิบครั้งจะไปก็ไปรับ
ฮะ
ห้าสิบครั้ง เจ็ดสิบห้าครั้ง แล้วก็หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยครั้ง ถ้าจะไม่ผิดหรือร้อยหนึ่งนะคะ
อ๋อครับ
ไปรับกับเอ
ห้าสิบครั้งได้รับกับพระเทพอ๋อถือถือว่าเป็นเกียรตินะครับเนาะ
สม อ่าใช่ ใช่ใช่ใช่ค่ะ ครั้งหนึ่งในชีวิต สามสิบหกครั้งก็ สามสิบหกครั้งก็ได้ สามสิบหกครั้ง
สามสิบหกครั้งก็ได้
อ่า
อ๋อผมสามสิบห้าสามสิบหกปีหน้าโอ้โห
อ๋อ ยังไม่ใช่ปีหน้าหรอก ถ้าถ้าสามหกยังไม่ใช่ปีหน้า มันอีกไปเลยไปอีกสองปีอะไรสองปีสามปีกว่าจะมามาเขาเขาจะมีหนังสือแจ้งเรามาไง
อ๋อส่งปีอ๋อส่ง อ๋อหนังสือแจ้งเรามาโอเคครั่บตามตามที่อยู่เราใช่ไหมครับพี่
ใช ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับโอเคขอบคุณครับขอบคุณ
โอเคค่ะ